2 สาเหตุที่ครีมราคาแพงบางคนใช้แล้วไม่ค่อยโอเค ทำไมผมถึงบอกว่าไม่ค่อยโอเค เพราะว่าหลายคนเนี่ยมาถามผมที่คลินิกความงามว่า เอ๊ะ คุณหมอทำไมพี่ก็ใช้ครีมอย่างดีเลย กระปุกหนึ่ง5,000 eye cream บางอันกระปุกหนึ่งเกือบหมื่นเลย บางอันนำเข้าจากต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับทำไมเขาถึงบอกว่าเขาใช้แล้วเหมือนเขาใช้แล้วประสิทธิภาพมันได้น้อย ผมบอกว่าไม่ใช่หรอกครับ ครีมที่พี่ใช้อยู่มันดีมากเลย แต่ว่ามี 2 ข้อที่พี่ต้องรู้ครับ ข้อแรกนะครับคือครีมส่วนใหญ่นะครับเราทาน้อยเกินไปครับ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าครีมราคาสูง อาจจะเป็นเพราะว่ากระปุกมันเล็ก เรากลัวว่ามันจะหมดเร็ว เราก็เลยทาน้อยแต่อย่าลืมนะครับ เวลาเรานอนตอนกลางคืน เรานอนตากแอร์ครับโหแอร์นี่ส่วนใหญ่ค่อนข้างอากาศแห้งมากเลย เพราะว่ามันเย็นแล้วมันก็แห้งด้วย มันทำให้ผิวเราเนี่ยระเหยเอาความชุ่มชื้นออกไป ตื่นมาหลายคนจึงบ่นว่าเออใช่จริงด้วยคุณหมอ ตื่นมาแล้วก็ริ้วรอยใต้ตากระหางตาเยอะมากหน้ายับเลย เราอุตส่าห์นอนเพื่อให้ growth hormone ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่ปรากฏว่าตื่นมาแล้วหน้าแห้งนั่นแหละครับ เพราะว่าเราทาครีมน้อยเกินไป กลางวันคุณทาครีมน้อยได้เพราะว่าคุณต้องแต่งหน้า แต่ตอนกลางคืนคุณโปะไปเลยครับ2เท่าหรือ 3 เท่าปกติ ถ้าคุณบอกว่ากลัวครีมจะหมด ให้คุณซื้อที่ราคาถูกหน่อย แต่คุณไม่แพ้คุณภาพคุณใช้แล้วโอเค แค่นั้นก็พอครับ เลือกครีมที่ราคาถูกลง แล้วคุณก็ใช้ปริมาณมากขึ้น คุณจะเป็นแบบผมเลย อายุจะ 40 และริ้วรอยยังแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าเราทาครีมเยอะนี่คือสำคัญมากเลยครับ เน้นทาครีมเยอะช่วงก่อนนอนครับเหตุผลข้อ 2 คือ ตัวล้างหน้าที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันดึงความชุ่มชื้นออกไปจากผิว คุณอุตส่าห์ทาครีมกระปุกละ 5,000 ถึงหมื่นเสร็จปุ๊บตอนล้างหน้า คุณกลับใช้ตัวล้างหน้าที่มีฟองเยอะ ตัวล้างหน้าที่มีสารเคมีบางอย่าง ที่ดึงความชุ่มชื้นออกไป สังเกตได้ไงบางคนถามผมแบบนี้ที่คลินิกบ่อยๆมาก ผมให้คำแนะนำง่ายๆเลย ถ้าหลังล้างหน้าหน้าแห้งตึง ถ้าหลังล้างหน้าเดินแป๊บเดียวเอง หน้าแห้งแค่ 2-3 นาที แล้วหน้าแห้งตึงมาก ชัวร์เลยครับ ตัวล้างหน้าตัวนั้นกำลังดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวคุณใช่ครับ มันอาจจะความตึงทำให้คุณรู้สึกว่ามันดูสะอาด แต่ผลสุดท้ายถ้ามันตึงมาก คุณเอาน้ำมันออกจากหน้า คุณเอามอยส์เจอไรเซอร์ออกจากหน้า คุณเอาความชุ่มชื้นออกจากหน้าหมดผลสุดท้ายพอคุณเติมครีมเข้าไปแล้วคุณเติมน้อย ให้พอดีพอดี มันเข้าไปในผิวนิดเดียว มันไม่เพียงพอต่อการหล่อเลี้ยงผิวบำรุงผิว แล้วก็ฟื้นฟูผิวผลสุดท้ายคุณตื่นมาคุณก็หน้ายับเหมือนเดิม ดังนั้นผมแนะนำครับอย่างแรกเลยนะครับ คือเปลี่ยนตัวล้างหน้าก่อน เน้นตัวล้างหน้าที่มีฟองน้อยๆ เน้นตัวล้างหน้าที่ใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึงครับ ถ้าใครอยากดูตัวอย่างผมใช้ที่คลินิกอะว่าล้างหน้าที่ใช้แล้วหน้าไม่แห้งนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสรู้ว่า 2 เทคนิคนี้มันจะทำให้หน้าคุณนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็การใช้ครีมของคุณน่ะที่คุณอุตส่าห์ซื้อมาแพงๆเนี่ยมันจะคุ้มค่ามาก ถ้าคุณใช้ตัวล้างหน้าที่ไม่ทำให้หน้าแห้ง แล้วคุณทามอยเจอร์ที่คุณซื้อมาเยอะๆ 2-3 เท่าช่วงก่อนนอนครับสำหรับคนที่สนใจนะพิมพ์คำว่าหน้าใสใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวทีมงานผมส่งลิงก์ให้คุณไปดูตัวอย่าง แล้วคุณก็ไปหาซื้อได้ครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ